สวัสดีครับ คือก็คือเดิมพี่น้อง มาส้มสวนครับพี่น้อง หด น้ำมันตะแล้วหดมันตะแล้วครับน้ำหดมันตะแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวขอมาส้มดูครับ หรือเกิดมีแตะดอกครับพี่น้องเอ้ยหมากเป็นมากกับตายพี่น้อง เป็นมาหน่วยซัมโปตีนครับตายหมดนี่ครับมันหน่วยซัมครับพี่น้อง นี่ นี่ครับหน่วยซัมนี่แหละครับเกิดมากกับตาย ใต้ใต้มันจะใต้กับใต้ นี่ครับคือตอนสวนกล้วยครับพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้เพื่อได้อยู่ได้กินพี่น้อง ผสมผสานกันไปเรื่อยๆ นะครับ หวานก็มีพี่น้อง มะเขือหน่อยครับ ปลูกไว้ตัวตัวไป ถั่วผู้ครับ โลก็ได้พี่น้องตอนต้นนี้เนาะตอนดกครับ ก็ได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยปลูกไว้ ปลูกไว้หลายอย่างหลายแนวก็ได้อยู่ได้กิน ว่าตัวรอดเจ้าของมีเวียกครับพี่น้องน้ำหดให้ พืชผักสวนครัวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ เย็นๆพี่น้องเอ้ย จะบ่เปียงน้ำไปได้ครับ นี่ขยายออกมาครับเขือ ขยับขยายออกมาครับ เก็บเปาะครับพี่น้อง เก็บเปาะกระต๊อต้องแดงครับ พายเรืออ่อนแอนครับ <laughs> หวานก็มีต้นหวานครับ ต้นหวานต้นหวานพี่น้องเอ้ย มันเป็นดอกพี่น้องนี่ต้นนี้น่าจะเป็นดอกพี่น้อง สวนหน่อยพี่น้อง สวนหน่อยร้อยไร่ครับโอ้สวนหน่อยสิบไร่ครับ สวนหน่อยสิบไร่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ซื้อมันซื้อพื้นที่ซื้อว่าสิบไร่พี่น้อง <laughs> พริกครับ สวยงามครับพี่น้อง